ทุกคณะสีนะคะที่ยังไม่ได้ส่งเพลงเลือกของเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ให้มาส่งในเวลานี้ด้วยค่ะกับคณะกองกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ สีเหลืองมาแล้วค่ะคุณนิสาชนสีเหลือง
ใช่แล้วค่ะ
หน้าตายิ้มแย้มมาแต่ไกลโลกสดใสเป็นสีชมพู
สรุปสีชมพูหรือสีเหลือง
สดใสเป็นสีเหลืองเหมือนพระอาทิตย์นะคะ
อ๋อสดใสเป็นสีเหลือง
สีเหลืองนี่อาจจะยังไม่ลงเครื่องนะคะดิฉันคิดว่า
สีเหลืองอยู่ตรงไหนเนี่ย
สีเหลืองลงเครื่องหรือสีเหลือง คิดในใจก็พอนะคะ
ดิฉันจะมอง
สวยสดงดงามมากเลยค่ะคุณนิสาชน
ดิฉันจะมองคนถือป้ายดิฉันจะไม่อ่านป้ายเลยทีเดียว
ค่ะ มองดิฉันก็ได้นะคะข้างๆกัน
มันน่ากลัว
น่ากลัวมาก
สีเหลืองมีตัวอะไรนี่
เยาวชนร่วมใจป้องกันภัยยาเสพติดนะคะสีเหลืองมาดีตรีป้องกันยาเสพติด
สีเหลือง
มีมาสคอตมาด้วยค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย
ไบแฟแดน
ไม่
ไม่ธรรมดาค่ะคณะสีเหลือง ถึงจะเชียร์กันแค่ในใจแต่เราจะเต็มกำลังจะเต็มนะคะ
มีคณะตัวมาสคอตจากสวนสัตว์อุบลราชธานีของเราด้วยนะคะ
สวนสัตว์อุบลราชธานีของเรา
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
ค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะไปทางสวนสัตว์อุบลราชธานีที่ได้ให้เกียรติมาร่วมนะคะกีฬาสีภายในของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ วิ่งหนีแพนด้าเขาว่าน่ารัก